ครับสวัสดี FC สุผู้สุคนครับมื้อนี้หลอดมีรายการบั้งไฟบ้านเหล่าน้อยวันที่สองอ่าชิงเงิน หนึ่งจุดห้า ล้านนะครับผมแต่เพิ่นเปลี่ยนเป็นอ่ากระบะสี่ประตูแล้วนะครับวันที่เจ็ดกคสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับบั้งที่หนึ่ง ซับ ยังมานะครับหนึ่งหกแปดนะครับบั้งที่สองกรุงเจริญทรัพย์สามลิลลี่ร้อยล้านนะครับสี่แสนสิริห้านุ่มหวานหมูหวานชาบูครับ บวกเสียพนมอำนาจนะครับ บังที่หกนะครับปานชลีนะครับบังที่เจ็ดเถ่าซ้ำหน่อยครับบังที่แปดลูกชายผู้หน่อยบังที่เก้าวัยรุ่นตุรกีบังที่สิบ สุภเฮงแปดแปดครับบังที่สิบเอ็ดหนุ่มเมืองศรีครับบังที่สิบสองเทพสมพรครับสิบสามทองภักดีสิบสี่สายพินสิบห้า อ่า เฟสวันนะครับสิบหกกุ้งอีสานสิบเจ็ดชาอำพรสิบแปด ชามพรบวกอ่าข้ามหมากทองพร้อมนะครับสิบแปดแอดเจริญสิบเก้าอ่าซอแท็กเตอร์นะครับบวกแม่แม่สั่งลุยครับบ้างที่ยี่สิบนะครับผมเสียแขวสั่งลุยนะครับ ยี่สิบเอ็ดเทพไก่หน่อยครับยี่สิบสองช่อมะขามหวานครับยี่สิบสามสอศิริลักษณ์ยี่สิบสี่เพชรทวีศักดิ์นะครับยี่สิบห้าช้างเผือกยี่สิบหกน้องเจอาร์นะครับบวกนรสิงห์เทพนะครับยี่สิบเจ็ดเปียกหมูสดนะครับยี่สิบแปดอ่าปูสีเบิกฟ้านะครับบวกวัยรุ่นสาวแหครับอ่ายี่สิบเก้าครับไผ่สีทอง สามสิบโพเจริญสามสิบเอ็ดเจเน่าสั่งลุยบวกนครลินฟ้า สามสิบสองฮอนหกตาโตสามสิบสาม อาจารย์เน็ตนะครับอาจารย์เน็ตนะครับผมอาจารย์นิด <laughs> นิดหรือเนิร์ดนี่แหละนะครับผมบังที่สามสิบสี่นะครับซ่องนุฮีบวกไล่ศิริกิตบังที่สามสิบห้านะครับถึงชมพู่บวกบิ๊กคนดีครับบังที่สามสิบหกบิ๊กต้อมบวกเจนีนะครับบังที่สามสิบเจ็ดนคร คังใหญ่นะครับผมนครคังนะครับ <laughs> บังที่สามสิบแปดนะครับ โกวิด เบิกฟ้านะครับบังที่สามสิบเก้านะครับเสียไม้สังลุยบังที่สี่สิบเพชร โพนขวาวนะครับบังเพชรโพนงัวนะครับบังที่สี่สิบเอ็ดเจรักสังลุย สี่สิบสองเทพลิขิตสี่สิบสาม น้องเขาไม้นะครับสี่สิบสี่หลาน ปูยมนะครับสี่สิบห้าเฮินฟ้าสี่สิบหกเสือเถาสี่สิบเจ็ดเทพหลอดนะครับตุลาการโดยกำนันแดไอหลอดไอแท่นไอตุตุเลดาเดือนนะครับมัดเดาลุงหลอด มีอยู่หาบ้างนะครับเทพสมพรนะครับเทพไก่น้อยนะครับช้างเผือกแล้วก็ไผ่สีทองแล้วก็นครลินฟ้านะครับบวกเจเนาสังลุยครับผู้ใดไปก็คอยโชคให้มานคอยหวานเจี๊ยบๆนะครับผมหากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูงขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ